มหาธนเสฏฐีปุตต์ ลูกมหาเศรษฐีติดสุรา พระไตรปิฎก ขุททกนิกายธรรมบทข้อ 21 ลูกชายของมหาเศรษฐี ทำลายทรัพย์160 โกฏิ ไปกับน้ำสุรา ต้องเที่ยวขอทาน เศรษฐีในกรุงพาราณสีคนหนึ่ง มีทรัพย์80 โกฏิ มีบุตรชายเพียงคนเดียว จึงไม่ให้ลูกศึกษากิจการงาน ที่จะทำให้ทรัพย์งอกเงย ยอมให้ศึกษาแต่การฟ้อนรำ การขับร้อง และการดนตรีเท่านั้น ต่อมา ก็สู่ขอธิดาเศรษฐี ผู้มีทรัพย์มากถึง80 โกฏิ เช่นเดียวกัน มาแต่งงานกับลูกชายของตน แม้ธิดาของสกุลนี้ ก็ศึกษาแต่วิชาฟ้อนรำ ขับร้อง และการดนตรีเท่านั้น ต่อมา บิดามารดาของพวกเขา ถึงแก่กรรมไป ทรัพย์ทั้งหมด รวมกันถึง160 โกฏิ ก็ตกเป็นของสามีภรรยาคู่นี้ ทุกๆวัน เศรษฐีจะเข้าเฝ้าพระราชา3 เวลา มีตำแหน่งเศรษฐี ได้ใกล้ชิดในราชสำนัก พวกนักเลงสุราเห็นเขาเดินทางมา พระราชวังทุกวัน ก็คิดกันว่า พวกเราจะให้เศรษฐีดื่มสุรา ถ้าเขาดื่มสุราแล้วชอบใจ ความสุขสำราญ ก็จะมีแก่พวกเราแน่ๆวันหนึ่ง เขาเห็นเศรษฐีเดินทางมา จึงพากันดื่มสุรา กัดก้อนเกลือนิดหนึ่ง และกัดกินหัวมัน แล้วพูดกับเศรษฐีว่า นายท่าน จงมีอายุยืน100 ปีเถิด พวกเราอาศัยนายท่านแล้ว ก็จะสามารถเคี้ยวกินและดื่ม เศรษฐีถามคนติดตาม ว่าพวกเขาดื่มน้ำอะไร ตอบว่า น้ำที่ยังใจให้เอิบอิ่ม เป็นน้ำที่ควรดื่ม ในโลกนี้ ไม่มีน้ำชนิดใด น่าดื่มเท่าน้ำชนิดนี้อีกแล้ว เศรษฐีจึงดื่มแล้ว เกิดความชอบใจสุรา จากนั้นเขาก็ดื่มบ่อยขึ้น มีหมู่บริวาร ที่เป็นนักดื่มสุรามากขึ้น ทรัพย์ที่เป็นเงิน ล่อยหลอและหมดไป จากนั้นเขาก็ขายทรัพย์อื่นๆ เช่นไร่นา และยานพาหนะเป็นต้น ไม่นานนัก ทรัพย์ที่เป็นของเขา และที่เป็นของภรรยาก็หมดไป อดีตเศรษฐีและภรรยา ต้องขออนุญาตเจ้าของเรือนคนใหม่ เพื่ออาศัยอยู่ในเรือน ที่เคยเป็นของตนเอง และถูกเขาไล่ออก ในตอนถึงวัยชรา ต้องไปขออาศัยชายคาเรือน คนอื่นอยู่ และเที่ยวขออาหาร ที่คนอื่นบริโภคเหลือ วันหนึ่ง พระพุทธเจ้า ทอดพระเนตรเห็นทั้งสองคน มายังอาสนศาลา ศาลาที่ภิกษุสามเณรนั่งฉัน เพื่อมารับอาหาร ที่เหลือจากภิกษุสามเณร จึงตรัสกับพระอานนท์ว่า จงดูอดีตเศรษฐีผู้ผลาญทรัพย์ มากถึง160 โกฏ ให้หมดไป ต้องพาภรรยาเที่ยวขอทาน 1. ถ้าเขาทำกิจการงาน ตอนเป็นหนุ่ม เขาจะเป็นเศรษฐีชั้นเลิศ ถ้าออกบวช จะบรรลุพระอรหันต์ ภรรยาจะบรรลุอนาคามิผล 2. ถ้าเขาทำกิจการงาน ตอนวัยกลางคน เขาจะเป็นเศรษฐีชั้นที่สอง ถ้าออกบวช จะบรรลุอนาคามิผล ภรรยาจะบรรลุสกทาคามิผล 3. ถ้าเขาทำกิจการงาน ตอนวัยแก่ จะเป็นเศรษฐีชั้นที่สาม ถ้าออกบวช จะบรรลุสกทาคามิผล ภรรยาจะบรรลุโสดาปัตติผล ตัวว่าตอนนี้ ทั้งสองคนเสื่อมจากโภคะ และสามัญญผล เป็นเหมือนนกกระเรียน ยืนอยู่ในโคลนตมแห้งฉะนั้น แล้วตรัสภาษิตนี้ อาจริตวาพรหมจาริยัง อารัธาโยปเนทนัง เสนติจาปาติขีนาวา ปุรานานิอนุทุนัง ในคราวยังเป็นหนุ่มสาว ไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์ ทั้งไม่ได้เก็บทรัพย์ไว้ เมื่อแก่เฒ่าลง ย่อมนอนทอดถอนใจถึงเรื่องเก่าๆ ดุจลูกศรที่พ้นจากแหล่งฉะนั้น อธิบายพุทธภาษิต พิจารณาจากเนื้อเรื่อง และพุทธพจน์ ทรงหมายถึง วัยหนุ่มสาว เป็นวัยที่เหมาะแก่การประพฤติพรหมจรรย์ คือพรหมจริยวาส อยู่ประพฤติธรรมอันประเสริฐ หรือถ้าไม่ประพฤติพรหมจรรย์ ก็เหมาะแก่การทำกิจการงาน ให้ได้ทรัพย์เลี้ยงตน และดูแลตนในการที่แก่ชรา คนที่ไม่ประพฤติอย่างนี้ ท่านเรียกว่า พาล คนเขลา การไม่มีที่อยู่ ก็เหมือนโคลนขาดน้ำ ไม่มีทรัพย์ ก็เหมือนไม่มีปลา จะบินไปที่อื่น ก็มีขนปีกน้อยเสียแล้ว หมดกำลัง ลูกศรที่ตกอยู่บนพื้นดิน ไม่มีใครหยิบ ก็ย่อมตกเป็นอาหารของปลวก คนเขลา ปล่อยวัยทั้งสามไป ก็ไม่อาจจะยกตนขึ้นได้ จะเข้าถึงมรณะไป คนที่ปล่อยวัยหนุ่มสาวให้ผ่านไป โดยไม่แสวงหาทรัพย์ไว้ เมื่อถึงคราเป็นผู้เฒ่า ที่อยู่ก็ไม่มี ทรัพย์ก็ไม่มี ย่อมเป็นดุจนกกระเรียนแก่ ยืนอยู่ในโคลนที่ไหลน้ำ ไหลปลา